น่าเบื่อจังเลยนะที่ต้องมาอยู่บ้านอยู่สองคนน่ะสล็อต เออแล้วทำไมนายไม่ชวนมังกรไปเที่ยวล่ะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะสวนสนุกไง ความคิดดี ไปหาเขากันดีกว่า อยู่ไปแบบนี้ก็ช้าตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงห้าสิบสองแล้ว ฉันก็ยังไม่ทำอะไรเลยไปหาเขาก็จะดีสล็อตมาให้ไวๆนะ อ้าจะรู้แล้ว เดี๋ยวไปหาเขาดีกว่าเขาไปไกลมากนะ ยังไงคะมาเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ ต้องไปอย่างใจเย็นเพราะฉะนั้นนี้ฉันก็ไม่ได้กินข้าวด้วย ไปหาเขาดีกว่า รีบไปกัน เออมังกร อะไรเหรอ เรายังหิวข้าวอ่ะทำไมเราไม่กินข้าวบ้านเราไม่มีข้าวอ่ะ อ๋องั้นก็ไปกินร้านอาหารไหม ร้านอาหารเหรอ อืม เออความคิดดีนะ งั้นก็เราไปก่อนก็ได้ งั้นเราไปร้านอาหารกันสล็อตมาให้ไวๆนะ รู้แล้วนะ เออร้านอาหารหิวอยู่พอดีเลยอ่ะ อืมสำหรับฉันน่ะมีเงินอยู่ห้าพันต้องซื้ออะไรของแพงๆสินะ อืมแพงๆ อะไรอ่ะเอาเลยดี งั้นเอาสเต็กแล้วกันสเต็กตั้งหนึ่งพันไง กินแล้วนะ ว้าวอร่อยมากเลยใช่ไหมมังกรอร่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยว คือว่าฉันติดปัญหาน่ะหืม เรามากันสองคนเขาอยู่เขาก็หาแล้วว่าเราเป็นแฟนกันนี่ เออ ทำไมเธอไม่ชวนออมสินกับกันมาด้วย เอาเธอเอาเธอเรากินอาหารเสร็จแล้ว รีบไปเถอะนะ นั่นมันใครกันน่ะอยู่แถวบ้านบ้านหน้าบ้านนายมากเลยนะ ช่างเถอะ นั่นมันออมสินกับไอ้กันนี่ เอาพวกเธอเป็นไงบ้างสบายดีนะเราก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ กันนี่ก็เสียงแปลกๆหน่อยนะส่วนออมสินน่ะ ก็ สบายดีอยู่เหมือนกันแต่ฉันติดปัญหาเรื่องไม่ได้ออกไปข้างนอกอ่ะ อ๋อ เอ๊แต่มีอย่างหนึ่งแฮะ อะไรเหรอเราอยากออกไปสวนสนุกอ่ะ อย่างนั้นเหรออือฮึ เอ๊พวกนั้นกินข้าวกันหรือยังนะ เธอรู้สึกหิวข้าวน่ะจริงเหรอกัน อืมนี่พวกเธอกินข้าวกันหรือยังอ่ะ ยังเลย อืมงั้นวันนี้ฉันจะพาพวกเธอไปร้านอาหารกันละกันนะ ก็ดีเลยกำลังหิวอยู่พอดีน่ะ การอยากกินอะไรเหรอ ก็อะไรที่มันดูดีๆหน่อยๆอ่ะ เออแป๊บหนึ่ง ร้านอาหารตรงนี้กัน โอ้ร้านนั้นจะไปเป็นเป็นเป็นประจำน่ะ ว้าวสุดยอดเลยอ่ะ เออเรากินข้างในร้านดีกว่าเราไม่กินข้างนอก โอ้ตะเกียเนี้ยเราก็เข้าร้านอาหารเหมือนกันนั้นกินโต๊ะตรงระหว่าง ทางหน้าต่างกัน เออเลือกพิซซ่าแล้วกันพิซซ่าแปดร้อยบาท กันทำไมเธอก้มขนาดนั้นน่ะ ก็ฉันหิวอ่ะ กินแล้วนะคะ อืมอีกแล้วนะเรากินกันสองคนแล้วนะมังกร ไม่รู้สิพวกชะตามันเป็นยังไงสองคนนั้นก็ตีสนิททำไมไม่นั่งกับพวกเราอะ เรารีบกินให้เสร็จดีกว่านะเราจะได้ออกไปข้างนอกกัน นี่พวกเธอจะไปไหนกันเหรอเราจะออกไปเที่ยวน่ะออมสินไปเปล่า ก็ไปนะ อืมออมสินนี่เธอไม่ได้ไปโรงพยาบาลแล้วเหรอ ก็จะไปทำไมการออกมาคนเดียวอ่ะไม่รู้อ่ะ ไปตามพวกอีกรกับออมสินดีกว่ามังกรอย่ายืนกินอย่างนั้นสิ ขอโทษทีตามมานี่ซะออมสินซะด้วยหวงแต่กิน ฉันไม่รู้อ่ะ หิวจะตายเราก็ต้องไปที่สวนสนุกนะยังไงก็อยากไปเล่นนานๆที เอ๊ะแต่รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันนะฉันก็ขับรถไม่ค่อยถนัดแล้วปีนี้ นั้นก็ให้มังกรขับแล้วกันโอ้ยอีกแล้ว ก็โอเคงั้นตามฉันมาแล้วกันนะ ส่วนเธอก็ด้วยนายกันแหมมันต้องมาบักใส่ฉันฉัน ไม่ต้องมาวัดนะเวอร์ อ่าเราต้องชมสินะจะว่าตัวเองเท่ส่วนออมสินชมว่าคนที่ฉลาดที่สุดในโลกนั่นแหละดีมาก เราก็ไปดีกว่า เออเออจริงด้วยระหว่างเดินทางเราจะไปซื้อของแล้วกันนะ ซื้อของเหรอ แน่ใจนะจะออกไปซื้อของ แน่ใจสิเดี๋ยวต้องซื้อของไปกินระหว่างเดินทางน่ะ แค่สวนสนุกเองมันไม่ได้ไกลนั้นชวนสล็อตไปด้วยแล้วกัน แล้วทำไมสล็อตกลับมาอยู่บ้านอ่ะ เพราะว่าฉันไปไม่ผ่านอ่ะไม่รู้สึกเหนื่อยๆก็เลยมากลับมาอยู่บ้าน อย่างนี้นี่เองสล็อตไปกัน ทำไมนายนิ่งอ่ะ เออลืมไปฉันต้องเอ่อชมนายก่อนนะ นายเป็น เพศหญิงเพศชาย เอายังไงอ่ะฉันเป็นเพศหญิง โอเคเธอสวยที่สุดในโลกว้าวภูมิใจ จับมือแล้วก็ตามเรามานี่ แล้วจะไปไหนอ่ะสวนสนุก ว้าวฉันอยากไปที่นั่นมานานแล้ว เราต้องมีปฏิกิริยาเนาะ เออเราขึ้นรถเธอได้เลยกว่าเพราะว่าเธอมีที่นั่งอยู่ ประมาณ หกที่นั่ง ขี้โกงกันนี่นะแล้วสล็อตเธอไม่ต้องปีนขนาดนั้นก็ได้นะ ก็อย่างนี้ แล้วการที่เธอแล้วเธอมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย ก็ มันก็ไม่รู้สินะ สำหรับฉันอ่ะ ฉันต้องแบบว่าคอยระมัดระวังนั้นก็ขับซิ่งแล้วก็ข้าม น้ำไปแวะร้านสะดวกซื้อแล้วกัน จะได้ไปเอาของกินพบในทางแล้วกัน ก็ดีนะ พอดีก็ต้องกินไว้ตลอดเนาะ ยังยังไงก็ถึงเที่ยงแล้วก็ซื้อกิน นั่นแหละดีมาก โอ้ ฉันน่ามีเธออยู่แล้ว ซื้อมาให้หมดเลย วันนี้เราจะซื้อทุกอย่าง แล้วก็แบ่งกับพวกเธอกินแล้วกัน ว้าว นายรวยได้ไงฮะ ไม่ได้รวยขนาดนั้นนะไอ้กัน แต่ตอนนี้ทำไมเอาสิเงียบจัง พอดีฉันต้องมีจิตสมาธิในการ ลิ้มรสอาหาร นี่คือลิ้มรสมาจากไหนเนี่ยออมสิน ทุกอย่างใบนี้ เออนี่ ก่อนฉันขอถามอะไรสิ อะไรเหรอละพัดนี่นายไม่คิดจะไปเยี่ยมพี่คณะบ้างเหรอ โอม ก็อยากจะไปเยี่ยมนะ แล้วนู่นน่ะ ก็เขาก็ไปต่างจังหวัดสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็กลับมากับไอ้ก้าวกับไอ้ปอ ไม่ต้องห่วงหรอกส่วนคณะน่ะ ฉันได้ยินข่าวว่าเขาไม่มาโรงเรียนตั้งสามห้าวัน เอ้ย สามสี่ห้าวันแล้ว ไม่ใช่สามสิบห้าวัน อันนั้นมันก็นานเหมือนกันนะ เราจะต้องจอดตรงแบบว่าเขียวชิ้นจินเฉียน จะจอดตรงไหนได้อะถ้านายรู้เรื่อง เอ่อถอยหลังก่อน แล้วก็จอดแบบว่าสไตล์อีดิเบอร์งั้นจอดตรงนี้แล้วกัน โหนาย ขอขามาหน่อยสิ จอดได้เข้มงวด จอดได้เข้มงวดมาก ขอบคุณ เอาเถอะเอาเถอะมันก็เวลาฉันจะต้องพาพวกเธอไปเที่ยวสวนสนุกกันแล้วล่ะ พาไปเที่ยวยังไงแป๊บนึงเรียบร้อย ได้เวลาเข้าไปในสวนสนุกแล้ว ว้าว คิดอยู่เหมือนกันไหมที่ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี <coughs> อืมแล้วว่าเรามาขากลับพาออมสินเข้าโรงพยาบาลดีกว่าไหมจะได้ไปรับยาน่ะ ก็ดีอยู่นะ แล้วกันน่ะ ก็เหมือนกันน่ะฉันก็กลัวติดเชื้ออยู่พอดี เอาอย่างนี้ไหมออมสินวันหน้าเธอหายประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เธออาจจะมาได้ อยากกินไอติมจังเลยอ่ะซื้อสักเครื่องหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เครื่อง ซื้อสักอันหนึ่ง โอ้ย ป๊อปคอร์นต้องมีงั้นกินไอติมแล้วกัน อร่อยอ่ะ นี่หลับตาแล้วก็กิน เออแล้วทำไมออมสินช้าจังเลยอ่ะ ก็วันนี้ฉันร่างกายไม่แข็งแรงอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อุ้ยอยากเล่นอันนั้นจังเลยอ่ะ นี่เธอชอบ ได้ยินมาว่าเครื่องเล่นนี้เขาโคตรเขาโคตรจะชอบมากเลยนะ เธอมาลองเล่นก่อนไหม ก็ดี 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 อ๋อ ขึ้นมาแล้วพอเธอรีบขึ้นกันนะ เอ๊ะ ทำไมเราไม่เห็นสล็อตเลยอ่ะ เอาเถอะ ยังไงเราก็ต้องเล่นอยู่ดีเนาะ ไม่เป็นไร ถึงแม้จะไม่เห็นสล็อตก็จริงเถอะ ว้าว ช่างสนุกจังเลย มันขึ้นไปสูง ขึ้นไปสูง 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 ขึ้นไปสูงกว่านี้ มันขึ้นไปสูง ยา บอยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเธอมาคิดอะไรตรงนี้อ่ะ ก็ฉันแอบกลัวอยู่เหมือนกันนะ กลัวมันจะหล่นน่ะ มันก็มี อันนี้ไม่ใช่เหรอ เอาเถอะเอาเถอะฉันเล่นแค่นี้ ฉันขอลงแล้วกันนะ เออไม่ไหวแล้วมึนหัว ฉันตัดสินใจว่าฉันจะไม่เล่นอย่างอื่นแล้วโอ้ขอโทษทีนะคะ เอ่อ ถ้าเธออยากจะเล่นอันนี้ต่อเดี๋ยวเรานี่ดีกว่านะ เอ่อ ไปเล่นเครื่องเล่นอย่างอื่นต่อเนาะ อืมแปลกนะนี่ค่ะก็ยังคิดอย่างนี้ ฮะในใจฉันคิดอะไรอยู่นะ เสียงในหัว เนี่ยเธอทิ้งเธอไปแล้วสักวันหนึ่ง พวกเขาอาจจะลืมเธอสักวันหนึ่ง ไม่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 คิดอย่างนั้น อ๋อช่างเถอะ พวกเขาทำอะไรกันนั่นน่ะ อู้เหมือนฉันเห็นรางรถไฟแฮะ ตีลังกาตีโหนมันก็น่า
คลิปให้หน่อยค่ะ เอาคอนเทนต์แบบ
เล่นนะ เราไปเล่นดีกว่า อืม เล่นสักวันหน่อยก็ไม่คงน่าจะดีอะไม่ได้เป็นอะไรต่ออันตรายอะไรมากขนาดนี้ เล่นสัก อีกนาทีเดียวก็จะดีมาก อยากเล่นทั้งวันน่ะ เล่นจนตลอดวันเลยอ่ะ ขอโทษทีคะยายหัวทอง อีหนูเรียกว่ายายหัวทองไม่ดีจ้ะลูก ขอโทษทีค่ะคุณบ้า ฉันไม่ใช่ป้า ขอโทษทีค่ะคุณนะ เออดีขึ้นหน่อยค่ะ เออ วันวันก็ทำตัวแปลกๆนะคนแถวนี้ ถึงเนี่ยแหละเรียกว่าไม่ถูกชะตา ฮ่า อืมแต่ตอนนี้ก็ลำผลขึ้นฟ้าแล้วอ่ะ อีกไม่นานก็จะใกล้แล้วใช่ไหม เนี่ย ฉันแอบกลัวจังเลยเหมือนกันนะ เรื่องความสูงก็แอบกลัวอยู่เหมือนเดิม ฉันทำอะไรก็ไม่ไม่ถูกอ่ะ เอาเถอะเอาเถอะ ต้องพยายามสู้แล้วล่ะ หนึ่ง สอง สาม ฉัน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 โอเค ฉันโอเคใจเย็นใจเย็นไว้ แค่สวนสนุกอันนึงใจเย็นไว้ แล้วก็ยังตลก อู้ ก็มันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ลองเล่นไปเรื่อยๆคงน่าจะดีเนาะ อีกไม่นานเราก็จะใกล้จบคลิปแล้วมั้ง ว้าวโหนฟ้าหรือเหินฟ้าเนี่ยแหละ ฉันชอบนี้มากที่สุด มีทะเลให้ดูด้วย อ่า อีกไม่นานก็จะใกล้ถึงแล้วล่ะ อืม เล่นสนุกชะมัดเลย อ่า บรรยากาศก็แอบดีขึ้นอยู่นะ อีกไม่นานเราก็จะได้ลงลงออกจากรางรถไฟแล้วล่ะ อีกไม่นานก็จะใกล้ถึงแล้ว ไปแล้วนะฮึบ อ่าแค่นี้ค่ะ ที่อย่างเรียกว่าฉันว่าคุณน้าสุดสวยด้วย ขอโทษทีนะคะที่เรียกว่าคุณป้า อีเย้ยในหนู ขอโทษทีค่ะ เอาล่ะได้เวลาบอกลาทุกคนแล้วนะเพื่อนๆ ก็ดีเลยอ่ะทำไมมีแค่สล็อตออมสินแล้วกันน่ะ ไม่รู้ เอาเถอะเอาเถอะ ก็ใครที่ดูคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอช่วยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในของพี่ๆด้วยนะคะ ขอให้โชคดีขอร่ำรวยเฮงๆนะคะ แล้วก็บ๊ายบาย